AULA F3032 HOTSWAP คีย์บอร์ดเกมที่ใช้แล้วยิ่งกว่าเทพทรูเพราะเขาปรับมาโครได้โหดมาก เล่นเกมแร็กสบาย HotSwap เปลี่ยนสวิตช์ได้ 3 pin 5 pin โหมดไฟ Full RGB ปรับมาโครได้หลายฟังก์ชันมาก ทั้งแบบกดค้างปล่อย บันทึกคลิกเมาส์ร่วมกับคีย์บอร์ด ฟาร์มได้ยาวๆ
พอมาอยู่ในเกมนะครับผมเราก็เอา skill FM ไปไว้ F3 นะครับจากนั้นเนี่ยก็กดค้างเลยครับผมปุ๊บเห็นไหม ตรงนี้เนี่ยมันก็จะ skill FM รัวๆให้แล้วนะครับผมเราไม่ต้องกดคลิกเลยนะเราจะได้ไม่เมื่อยนิ้วหน้าตาก็จะแบบนี้ก็คือไอ้1เนี่ยก็คือการใส่กระเป๋ากรีด2คือการกดกรีด3คือการใส่ของเก่า
ในกล่องมีของแถมเป็นสายเชื่อมต่อ USB Type C ด้ามถอดสวิตช์และ keycap คู่มือการใช้งาน 1 เล่ม และสวิตช์สำรอง 4 เม็ดสวิตช์ที่ใส่มาจะมีเลือก2แบบนะครับ เป็น Brown และ Black Switch เป็นคีย์บอร์ด Layout 80% 87 ปุ่มรองรับ Hot Swap ครับ เปลี่ยนสวิตช์ได้ทั้งแบบ 3 pin 5 pin ตัว body mod ไม้เบื้องต้นเลยนะครับ เสียงกลมกล่อมมากเลยทีเดียว เสียงไม่ดังจนเกินไปครับ เป็นคีย์บอร์ดสายเกมที่แท้ true ที่ปรับมาโครได้โหดมาก ทั้งยังเปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วย โหมดไฟเป็นแบบ Full RGB มีไฟด้านข้างที่เท่สุดๆไปเลย ใช้ทนใช้นานและประกันให้อีก 2 ปีเต็มเสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีไม่มีซ่อม ทั้งหมดนี้มาในราคาเพียงแค่พันนิดๆเท่านั้น ส่วนคลิปหน้าเราจะมารีวิว gadget ของใช้ทีตัวไหนฝากกดติดตามช่องไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ